สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกท่านครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ผมนั่งดูเครื่องเก่าของ YAMAHA Y80 นะครับ ที่เวลาเราถอดมาแล้วเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ ขายก็ไม่มีใครเอา ได้แต่ไปขายเศษเหล็กซึ่งได้มาไม่กี่บาท ผมว่าน่าจะดัดแปลง เครื่องเดิมนี้นะครับ ถอดข้างในออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ทะลุทะลวงให้หมดนะครับ ด้านในเนี่ย แล้วเราก็เอา battery ไปใส่ไว้ ก็จะดูเก๋ขึ้นไปอีกแบบนึง ว่าแล้วก็ตัดสินใจนะครับ ถอดออกหมดครับ เหลือแต่ฝา4ชิ้นนี่แหละครับ เดี๋ยวก็จะเอา ที่เห็นนะฮะออกให้หมดให้เหลือแต่เปลือกด้านนอกอย่างเดียวนะครับ แล้วเราจะได้เอา battery ใส่ไปนะครับ นี่ผมลองเอา battery มาลองทาบดูนะครับ ผมว่า ใส่ได้สบายๆนะครับ อย่างน้อยก็ 10 แอมป์อาวนะครับ อย่างมากก็ได้ถึง 22 แอมป์อาวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเลือก battery ประเภทไหนมาใส่นะครับ อย่างเช่นว่าถ้าเราเลือกเซลล์ battery นะครับ 32650 นี่นะครับ ก็คงได้ ประมาณ 11 แอมป์อาวใน 48 โวลต์นะครับ บางครั้งอาจจะได้ถึง 60 โวลต์นะครับ ก็ต้องดูพื้นที่ดูก่อนครับ แล้วถ้าเราใช้ battery 33140 นี่นะครับ ก็ได้ 15 แอมป์อาวนะครับ แล้วถ้าเป็น battery ก้อนสีฟ้านี่นะครับ 43184 ก็ได้ถึง 22 แอมป์อาวครับ อันนี้ขั้นต่ำนะครับ ขั้นสูงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะ แต่ว่าผมว่าในขั้นสูงเนี่ยนะครับ เราไปเพิ่มโวลต์ดีกว่าครับ เอาสัก มาตรฐานที่เราตั้งไว้คือ 48 โวลต์นะครับ 11 แอมป์อาว 15 แอมป์อาว 22 แอมป์อาว เราคง แอมป์อาวไว้แค่นี้ครับ แต่เราไปเพิ่มโวลต์เอานะครับ จากโวลต์มาตรฐานที่เราต้องการคือ 48 โวลต์นะครับ อาจจะขยับไปถึง 60 โวลต์นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูพื้นที่ ด้านในนะครับ ว่าจะจุได้ขนาดไหนนะครับ เสร็จแล้วจะมารายงานผลเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ